ค่ะอยากจะสอบถามว่าถ้าพูดถึงวัดในจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยที่คุณป้านะคะนึกถึงเป็นวัดแรกนี่คือวัดอะไรอะคะ
วัดท่าสุ
ค่ะ
ก็หนูอยากจะถามคุณป้านะคะคุณป้ามาจากจังหวัดอะไรคะ
อ๋อมาจาก ราชสีมาค่ะโคราช
นครราชสีมานะคะแล้วคุณป้าโอ้โหมาจากไกลมากเลยนะคะนึกยังไงถึงมาที่จังหวัดอุทัยธานีบ้านเกิดของหนูคะ
ค่ะ อ๋อเราเคยมาไหว้พระเรามาไหว้ที่นี่กันบ่อยๆแล้วมาทุกปีทุกปีเราจะมาไหว้กันครั้งหนึ่งถึงสองครั้งถ้าเรามีโอกาส
อ๋อ เพราะอะไรคะคุณป้าถึงมาจังหวัดนี้คะ
อ๋อเพราะอะไรอะเหรอเพราะเราก็ติดใจหนึ่งเราเป็นลูกศิษย์ของครูของคุณพ่อ
ค่ะ
คุณพ่อลิงดำท่านเป็นครูบาอาจารย์แล้วก็ เราก็ติดใจสถานที
อืม่
สวยงาม
ใช่ค่ะสถานที่สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะที่มานี่ก็เพราะว่าสถานที่สวยงามจูงใจและอย่างหลวงพ่อก็เป็นครูบาอาจารย์ด้วย
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ